มาที่แบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดให้นักเรียนดูนะครับ ดูที่หน้าปัดนาฬิกาเลย ตรงนี้ข้อที่1นี่ตรงนี้ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เข็มสั้นชี้ที่เลข 12 ก็คือ ถ้าเป็นเวลากลางวันก็คือ 12 นาฬิกากับอีกกี่นาที เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เหมือนกัน ก็คือ 0 นาทีนะครับ อันนี้คือเวลากลางวัน แต่ถ้าเวลากลางคืน เวลากลางคืนก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ อันนี้ครูแข่งกลางวันนะ อันนี้กลางคืน กลางคืนก็จะกลายเป็น 24 นาฬิกา 00 น. จุด 00 น. นะครับ ดูซิข้อไหนเป็น 24 นาฬิกาบ้าง ตรงกับข้อนี้นั่นเอง ต่อไปมาดูข้อนี้ ข้อนี้เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 7 กับเลข 8 แต่ว่ายังไม่ถึงเลข 8 นะ แสดงว่าอยู่ในเลข 7 อยู่ ถ้าเป็นเวลาตอนกลางวัน เวลาตอนกลางวันเนี่ยจะเป็นกี่โมง 7 นาฬิกา 7 นาฬิกาเอาใหม่ กับอีกกี่นาทีเลข 8 เลข 8 จะตรงกับกี่นาที อันนี้เลข 1 5 10 15 20 เลข 5 25 เลข 6 30 เลข 7 35 เลข 8 40 เพราะฉะนั้นตรงกับเลข 8 ก็คือ 40 นาทีนะครับ 7 นาฬิกา 40 นาที <coughs> แต่อันนี้เป็นเวลากลางวัน มาดูซิไม่มีเลย 7 นาฬิกา 40 นาที แต่ถ้าเวลากลางคืนล่ะ เวลากลางคืนจะเป็นกี่นาฬิกา เลข 6 คือ 18 ใช่ไหมลูก 18 เลข 7 ก็คือ 19 19 นาฬิกากับอีก 40 นาที ข้อไหน 19 นาฬิกากับอีก 40 นาที ข้อนี้ ต่อไป ข้อนี้ เลข 2 <coughs> ถ้าเป็นเวลากลางวันจะตรงกับเท่าไหร่ลูก 14 นาฬิกา กับอีก ชี้ที่เลข 1 ก็คือ 5 นาที 14 นาฬิกากับ 5 นาที อันนี้คือเวลากลางวัน ส่วนเวลากลางคืน ก็จะกลายเป็น 2 นาฬิกากับอีก กี่นาที กับอีก 5 นาที เพราะฉะนั้นตรงกับข้อที่ 1 <coughs> ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายโยงได้เลยนะครับ อ่านก็ชี้ที่เลข 3 ก็กลายเป็น 15 นาฬิกา เวลากลางวันนะ 15 นาฬิกา เข็มสั้นชี้เข็มยาวชี้ที่เลข 6 ก็คือ 30 นาที นั่นเองนะครับ ต่อไปหน้าต่อไปนะ หน้าถัดมานะครับ เราก็มาดูเวลาเหมือนเดิม ข้อที่ 1 <coughs> ดูที่หน้าปัดนาฬิกา ถ้าเป็นเวลากลางวัน เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 11 กับ 12 นั่นก็คือ 11 ให้คิดว่าเป็น 11 นาฬิกานะ 11 นาฬิกากับอีกกี่นาที ชี้ที่เลข 10 เอา 5 คูณ 10 ได้เป็น 5 คูณ 10 50 เป็น 50 เป็น 50 นาที ต่อไป ถ้าเป็นเวลากลางคืน อันนี้เป็นเวลากลางวันนะ แต่ถ้าเป็นกลางคืน กลางคืนก็จะกลายเป็น 20 เท่าไหร่ 23 นาฬิกากับอีก 50 นาที เวลานับหนูก็นับจากเลข 6 นะ เลข 6 นี่คือ 18 อันนี้คือ 19 20 21 22 เลข 11 ก็คือ 23 นั่นเองนะครับ ดูซิ มีตรงกับข้อไหนบ้าง 11 นาฬิกากับ 23 นาฬิกาเนี่ยมีข้อไหน โอ้ นี่มีข้อนี้ 23 นาฬิกานะครับ โยงมาหาตรงนี้ กับอีก 50 นาที ต่อไปข้อ 2 <coughs> ข้อ 2 เวลากลางวัน เวลากลางวันคือ เท่าไหร่เนี่ย 6 กลางวันนะ 6 นาฬิกากับอีกกี่นาที เข็มสั้นชี้ที่เลข 1 ก็คือ 5 นาทีนั่นเอง 6 นาฬิกากับอีก 5 นาที แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืน จะเป็นเท่าไหร่ เลข 6 ก็คือตรงกับ 18 นาฬิกาใช่ไหม ก็กลายเป็น 18 นาฬิกากับอีก 5 นาที ดูสิ โยงข้อไหน นี่ ข้อนี้นี่ ข้อนี้ 6 นาฬิกากับอีก 5 นาที <coughs> ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 เข็มสั้นชี้ที่เลขอยู่ระหว่างเลข 12 กับเลข 1 แต่ยังไม่ถึงเลข 1 นะ แสดงว่าอยู่ในเลข 12 อยู่ ก็คือกลางวันก็เป็น 12 นาฬิกากับอีกเลข 7 ก็คือ 35 นาที เข็มยาวชี้เลข 7 ก็คือ 35 นาทีนะ เกิดจาก 5 คูณ 7 นั่นเอง เท่ากับ 35 นาที ต่อไปกลางคืน กลางคืนตรงกับ 24 นาฬิกากับอีก 35 นาที ดูซิข้อไหน นี่ก็ตอบข้อนี้ 12 นาฬิกากับอีก 35 นาที มาตรงกับตอนกลางวันนะ มาตรงกับตอนกลางวันนี่ อันนี้ตรงกับตอนกลางคืน อันนี้ตรงกับตอนกลางวัน <coughs> ต่อไปอันนี้ ข้อ 4 เข็มสั้นอยู่ตรงเลข 4 ถ้าเป็นเวลากลางวัน ก็คือกี่นาฬิกา นับจาก 12 นะ นี่ 13 14 15 16 16 นาฬิกา 16 นาฬิกากับอีกเลข 2 คือ 2 คูณ 5 ได้ 10 10 นาที 16 นาฬิกา 10 นาที หรือเวลากลางคืน กลางคืนก็คือ 4 นาฬิกากับอีก 10 นาที ดูซิตรงกับข้อไหน นี่มาตรงกับข้อนี้ เป็นเวลากลางคืน 4 นาฬิกากับอีก 10 นาที ตรงกับข้อนี้ <coughs> ต่อไปอีก 2 ข้อให้ทำเองนะ อีก 2 ข้อครูให้ทำเองนะลูก ไปหน้าถัดไป หน้าถัดไปการบอกเวลา เป็นนาฬิกาและนาทีนะครับ ข้อที่ 1 มันเป็นรูปพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า นี่รูปพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าแสดงว่าเป็นช่วงเวลาของตอนกลางวันนะ เข็มสั้นชี้ไปที่เลข 8 เราก็ใส่เลยหมูหมูนะครับ 8 นาฬิกากับอีกกี่นาที โอ้ อันนี้เริ่มยากแล้วนะ อันนี้เลข 2 ก็คือ 10 นาทีใช่ไหม แต่ว่าเลยเลข 2 มาอีกเป็น 11 12 13 นี่นับไป 13 นาที ต่อไปข้อ 2 เป็นเวลากลางวันอีกแล้วพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้เนี่ยนะ เป็นเวลากลางวันอีกแล้วก็คือ 12 นาฬิกานั่นเอง เข็มสั้นชี้ที่เลข 12 เข็มยาวชี้ที่กี่นาทีเนี่ย เลข 1 ชี้ที่เลข 1 คือ 5 นาที แต่ถ้าเลยเลข 1 มาอีก 1 ขีดก็บวกเพิ่มไปอีก 1 ก็คือ 6 นาทีนั่นเองนะ ต่อไปข้อ 3 เห็นพระจันทร์ไหมลูก เป็นเวลากลางคืนเนี่ยนะ พระจันทร์เนี่ยบอกกลางคืน กลางคืนเราก็ต้องเริ่มนับตั้งแต่ 6 โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกา ใช่ไหมลูก 18 เลข 7 ก็คือ 19 เลข 8 ก็คือ 20 เลข 9 ก็คือ 21 แต่ทีเนี้ยมันยังไม่ถึงเลข 9 เลย มันก็คืออยู่ในช่วงที่ 20 นาฬิกา เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ 20 นาฬิกา กับอีก โอ้ เลข 11 ตรงนี้ 11 ตรงนี้หมายถึง 55 นาที แต่ว่าชี้เลยไปอีก 1 ก็ต้องบวกอีก 1 ก็กลายเป็น 56 นาที ต่อไปข้อ 4 เวลากลางวันอีกแล้ว เวลากลางวันตรงนี้ เข็มสั้นชี้อยู่ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 แต่ว่ายังอยู่ในช่วงเลข 3 นะลูก เลข 3 ตอนกลางวันตรงกับกี่นาทีกี่นาฬิกา เริ่มนับตั้งแต่ 12 อันนี้ก็กลายเป็น 13 14 15 เพราะฉะนั้นเลข 3 เนี่ยจะเป็น 15 นาฬิกากับอีก เลข 9 ตรงนี้ 45 นาที 45 นาที แต่เลยไป 2 ช่อง 1 2 45 บวก 2 ก็กลายเป็น 47 นาที ต่อไป <coughs> ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เป็นเวลากลางคืนนะครับ เป็นเวลากลางคืน เข็มสั้นชี้ที่เลข นี้เลย อยู่ระหว่าง 11 กับ 12 แต่ยังไม่ถึง 12 ก็คือชี้ที่เลข 11 อยู่นั่นแหละนะครับ ก็นับไปเลข 6 คือ 18 19 20 21 22 23 เพราะฉะนั้น 11 คือ 23 นาฬิกา กับอีก กี่นาที กับอีก กี่นาทีลูก เลข 6 นี่คือ 30 นาทีใช่ไหม 30 31 32 33 34 ประมาณ 34 นาที เสร็จแล้ว ต่อไปมาดูหน้าต่อไปนะครับ หน้าที่ 68 อันนี้ให้เราวาดนาฬิกาลงไป หน้านี้ครูให้ทำเองนะลูก ให้ลองวาดเองดูซิว่าวาดยังไง นะ มาดูหน้านี้ หน้านี้เลข 4 กับเลข 5 4.05 น.อ่านว่า อะไรลูก 4 นาฬิกา กับอีก 5 นาที <coughs> ข้อ 2อ่านตัวหน้าก่อนนะ 14 นาฬิกา กับอีก 52 นาที ข้อ 3 22 นาฬิกา กับอีก 35 นาที ข้อที่ 4 นี่เลย 9 นาฬิกา กับอีก 4 นาที ข้อที่ 5 12 นาฬิกา กับอีก 9 นาที ข้อ 6 7 8 ให้เขียนเองนะลูก 6 7 8 ให้เขียนเอง มาต่อไปหน้าที่ 70 นะครับ มาต่อกันที่หน้า 70 นะครับ หน้า 70 นี้นะครับ ให้เขียนบอกเวลาแบบใช้มหภาคและทวิภาคนะครับ มหภาคนี่ก็คือเขียนแบบจุด 1 จุดนะครับ ทวิภาคก็คือใช้จุด 2 จุดแบบนี้ นะ มาดูข้อที่ 1 นะ ข้อที่ 1 การใช้แบบมหภาคเวลา 9 นาฬิกาเราก็ใส่ไปเลย 9.00 น.แต่ถ้าเป็นทวิภาคเราก็ใช้ 09 แล้วก็จุดจุด00 น.แบบนี้นะครับ ทวิภาคนี่จะมี 2 หลักนะ ตัวหน้าเนี่ยจะมี 2 หลักเหมือนในหน้าจอโทรศัพท์เราเลยนะครับ ต่อไป ข้อที่ 2 เวลากลางวัน กี่นาฬิกาเนี่ย ปึ๊บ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  อยู่ที่เลข 3 ยังไม่ถึงเลข 4 อยู่ที่เลข 3 ก็เวลากี่นาฬิกาอันนี้ 12 อันนี้ 13 14 15 เลข 3 นี่คือ 15 นาฬิกา 15 นาฬิกากับอีก เข็มยาวชี้ที่เลข 10 เอา 10 คูณ 5 เลย ได้ 50 ใช่ไหม 15 50 ก็กลายเป็น 50 นาทีนะครับ 15 นาฬิกากับ 50 นาที อันนี้เหมือนกัน 15 จุดจุด แล้วก็ 50 นาทีนะครับ ต่อไปข้อ 3 เวลากลางวันอีกแล้ว เวลากลางวัน เข็มสั้นชี้ที่เลข 12 ก็คือตอนเที่ยงนั่นเองก็คือ 12 จุด เข็มยาวที่ชี้ที่เลข 3 เอา 3 คูณ 5 3 5 ได้ 15 เพราะฉะนั้น 15 นาทีนะ ก็กลายเป็น 15 นาที เหมือนกันฝั่งนี้ 12 จุดจุด 15 นาที ต่อไปข้อ 4 เนี่ยหมูหมูเลยนะครับ 19 นาฬิกา 4 นาทีก็ 19.04 น.อันนี้ก็เหมือนกันเป็น 19.04 น. ต่อไปข้อที่ 5 <coughs> ตอนกลางคืนนะ เข็มสั้นเลยเลข 12 มาแล้วแต่ยังไม่ถึงเลข 1 ก็คือ 0 นาฬิกานะครับ กับอีก เลข 5 ก็คือ 25 นาทีนะ เอา 5 คูณ 5 ได้ 25 นาที อันนี้ก็เหมือนกัน 00.25 น แบบนี้ <coughs> นะครับ 0 นาฬิกานั่นก็คือเวลาเที่ยงคืนนะครับ นักเรียนเวลาเที่ยงคืนนะ ต่อไปข้อ 6 เวลากลางคืนเหมือนกันเอา3นาฬิกาเข็มสั้นชี้เลข3ก็คือ3นาฬิกากับอีก 00 น เข็มยาวชี้ที่เลข12ก็คือ 00 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน3นาฬิกา03จุดจุด2จุดนะ 00 น แบบนี้นะครับ หน้านี้เสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นหน้าที่ 71 หน้า 71 เดี๋ยวครูจะโยงให้ดูสักข้อหนึ่งนะครับ โยงให้ดูสักข้อ 2 ข้อนะ แล้วให้ข้อ 1 กับข้อ 2 แล้วข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะครับ อย่างข้อ 1 เวลากลางคืนเนี่ย เข็มสั้นชี้ที่เลข 11 นะ ยังไม่ถึง 12 11 ตรงกับกี่นาฬิกานะครับ ก็นับไป อันนี้เลข 6 คือ 18 19 20 21 22 23 เลข 11 เนี่ยตรงกับ 23 นาฬิกา กับอีกเลข 7 ก็คือเอา 7 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ 7 5 35 นาที23 นาฬิกากับ 35 นาที ตอบข้อไหน ข้อนี้ ต่อไปข้อนี้ กลางคืนเหมือนกัน เข็มสั้นชี้ที่เลข 7เลข 6 คือ 18 ใช่ไหม 18 นาฬิกา อันนี้ก็เป็น 19 นาฬิกา 19 นาฬิกา กับอีก เลข 1 เอา 1 คูณ 5 ได้ 5 นาที19 นาฬิกากับอีก 5 นาที ตอบข้อนี้ เอาอีกข้อนึง เอาเวลากลางวันอีกข้อนึง กลางวันอันนี้ชี้ที่เลข 12 นะ ยังไม่ถึง 10 ยังไม่ถึงเลข 1 นะ 12 ก็คือ 12 นาฬิกากับอีกจุด เท่าไหร่เนี่ย เลข 9 เอา 9 คูณ 5 9 5 45 12 นาฬิกา45 นาที เอาข้อไหน ข้อนี้ครับ อีก 3 ข้อทำเองนะ อีก 3 ข้อทำเอง อึ๊บ ไปต่อไป ต่อไปหน้าที่ 72 72 เราจะมานับเวลานะครับว่าใช้เวลาไปกี่นาทีนะ การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีนะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 แก้วตาออกจากบ้านเวลา 10 นาฬิกา ถึงสวนสัตว์เวลา 13 นาฬิกานะครับ ก็ให้นักเรียนนับนะ 10 นาฬิกา เริ่มตั้งแต่ 10 นาฬิกา 10.00 ไปถึง 11.00 12.00 แล้วก็ 13.00 นะครับ เราก็นับไปจาก 10 ไปถึง 11 เนี่ย คิดเป็น 1 ชั่วโมง จาก 11 ไปถึง 12 เนี่ย คิดเป็นอีก 1 ชั่วโมง จาก 12 ไปถึง 13 นาฬิกาเนี่ย คิดอีก 1 ชั่วโมง รวมแล้วเป็น 1 2 3 3 ชั่วโมง นะครับ ต่อไปข้อ 2 พ่อออกเดินทางจากบ้านเวลา 5:30 น.ถึงบ้านย่าเวลา 8:30 น.เราก็มาเขียนเลย 5.30 ถ้าเพิ่มไปอีก 1 ชั่วโมงก็จะกลายเป็น 6.30 7.30 8.30 แล้วเราก็มาเขียนเส้นเวลานะครับ จากตี 5จาก 5 นาฬิกาเนี่ยไปถึง 6 นาฬิกาเนี่ยก็กลายเป็นอีกเป็น 1 ชั่วโมง จาก 6 นาฬิกา 30 นาทีไปถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีเนี่ยก็เป็นอีก 1 ชั่วโมง จาก 7 นาฬิกา 30 นาทีไปถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีก็เพิ่มไปอีก 1 ชั่วโมง รวมกันแล้วเป็น 1 2 3 เป็น 3 ชั่วโมงนะครับ ข้อ 2 ตอบ 3 ชั่วโมง ต่อไปข้อ 3 ขุนเริ่มเรียนเวลา 8:15 น.นะ 8:15 น.พักรับประทานอาหารกลางวัน 12:15 น.นะครับ ขุนใช้เวลาเรียน จุดๆๆกี่ชั่วโมงนะครับ ก็เขียนเลย 8.15 8:15 น.เพิ่มไปอีก 1 ชั่วโมงก็เป็น 9 นาฬิกากับอีก 15 นาที เพิ่มไปอีก 1 ชั่วโมงก็กลายเป็น 10 นาฬิกากับอีก 15 นาที เพิ่มไปอีก 1 ก็กลายเป็น 11 นาฬิกากับอีก 15 นาที เพิ่มไปอีก 1 ก็กลายเป็น 12 นาฬิกากับอีก 15 นาที เพราะฉะนั้นดูซิเพิ่มไปกี่ชั่วโมง อันนี้เพิ่มไป 1 จาก 8 ไป 9 เนี่ยเพิ่มไป 1 จาก 9 ไป 10 เนี่ยเพิ่มไปอีก 1 จาก 10 ไป 11 เนี่ยเพิ่มไปอีก 1 จาก 11 ไป 12 เนี่ยเพิ่มไปอีก 1 รวมแล้วเป็น 1 2 3 4 4 ชั่วโมง <coughs> นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เนี่ย นะครับ แก้วตาเข้าชมสวนสัตว์เวลา 9:45 น.กลับออกมาเวลา 15นาฬิกา45นาทีนะครับเราก็มาเขียนเลย เขียนตรงนี้นะ9นาฬิกา45นาที ไปอีก1ชั่วโมงก็กลายเป็น 10นาฬิกา45นาที เพิ่มอีก1ชั่วโมงก็กลายเป็น 11นาฬิกากับอีก45นาที เพิ่มอีก1ก็กลายเป็น 12นาฬิกากับอีก45นาที เพิ่มอีก1ก็กลายเป็น 13นาฬิกา45นาที เพิ่มอีก1ก็กลายเป็น 14นาฬิกา15นาที45นาที เพิ่มไปอีก1ก็กลายเป็น 15นาฬิกากับอีก45นาทีนะครับ เพิ่มมานี่1ชั่วโมง มานี่อีก1จาก 11 มา 12 ก็เพิ่มอีก1จาก 12 ไป 13 ก็เพิ่มอีก1จาก 13 ไป 14 ก็เพิ่มอีก1จาก 14 ไป 15 ก็เพิ่มอีก1นับรวมกันแล้วก็ได้เป็น 1 2 3 4 5 6 ใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 รถทัวร์ออกจากสถานีเวลา 21นาฬิกา25นาทีถึงกรุงเทพเวลา 5นาฬิกา25นาทีนะครับ เราก็เริ่มเลย เริ่มตั้งแต่ 21นาฬิกากับอีก 25 นาที ไปก็กลายเป็น 22นาฬิกากับอีก 25 นาที 23นาฬิกากับอีก45นะกับอีก 25 นาที เพิ่มไปทีละ 1 ชั่วโมงนะ 24 21 22 23 ต่อไป จะไม่เป็น 24 นะลูก มันจะกลายเป็น 0นาฬิกา กับอีก 25 นาที นั่นก็คือเวลาเที่ยงคืน 25 แล้ว ต่อไปก็จะกลายเป็น 1นาฬิกากับอีก 25 นาที กลายเป็น 2นาฬิกากับอีก 25 นาที แล้วก็ 3นาฬิกากับอีก 25 นาที แล้วก็ 4นาฬิกากับอีก 25 นาที ไปจนถึง 5นาฬิกากับ 25 นาที นับเพิ่มไป อันนี้เป็น 1 ชั่วโมง อันนี้เป็น 1 อันนี้เป็น 1 อันนี้เพิ่มไป 1 อันนี้เพิ่มไป 1 อันนี้เพิ่มไป 1 จากนี้เพิ่มเป็น 1 จากนี้เพิ่มไป 1 รวมแล้ว นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ใช้เวลาเดินทาง 8 ชั่วโมงนะครับ ใส่เลข 8ข้อ 6 ข้อสุดท้ายครูให้ทำเองนะ ลองฝึกนับดูนะลูก เริ่มตั้งแต่ 21.20 ไปจนถึง 04.20 นะลูก ดูซิว่าจะนับดูซิว่ามันได้กี่ชั่วโมงนะ ลองนับดูนะลูกนะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ละครับ สวัสดีครับ